สวัสดีนะคะ MC Console and Sound นะคะ ชื่อกุงค่ะ <laughs> ชื่อกุงนะคะ อย่าเรียกผิด ไม่ใช่กุ้ง กุง แล้วก็เปิดร้านเครื่องเสียงนะคะ เน้นงานคุณภาพ แต่คุณภาพจะวัดกันที่ตรงไหน เราก็ต้องมาดูกันที่ เขาเรียกอะไร เราเปิดมายาวนานอะ ต่อเนื่องมารวมกว่า สามสิบ ปีนะคะ สานต่อยอดมาจากพ่ออีกทีหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นคือเมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว ทำยังไง ที่จะสานต่องานคุณภาพจากพ่อสู่รุ่นลูกก็คือรุ่นเรานะคะ ก็เราก็จะเน้นด้านบริการเป็นหลัก ไม่ได้เน้นด้านการขาย สไตล์ เอ็ม ซี ทำไมถึงมีความแตกต่างจากทุกที่ เราก็คงจะทราบกันแล้วเป็นระยะเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมา ถ้าถามว่า การวัดคุณภาพหรือว่ามาตรฐานทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คงออกมาตามสไตล์ของคนขายของแต่ละที่นะคะ มันก็จะแตกต่างกันไป มันจะให้ วัดกันที่ บอกว่าบอกแต่ปากว่าคุณภาพคุณภาพคงไม่ได้นะคะ มันต้องวัดกันด้วย ผลงานนะคะ ผลงานจากเสียงที่ได้ฟัง แล้วก็ทุกรีวิวที่สไตล์ เอ็ม ซี ออกมาเนี่ย การขายเขาเป็นแบบไหน แล้วก็มาทำความรู้จักกับ กุงนะคะ ว่า หรือว่าฉายาที่ลูกค้าตั้งให้ก็คือเจ๊ใจดี ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือสิ่งเหล่านี้คือรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ MC.คอนโซล&ซาวด์ สานต่อยอดมาจากพ่อนะคะ ทุกอย่างมันก็รวมอยู่ใน ร้านเครื่องเสียงที่มีคุณภาพ สุดท้ายของตลาดสนามหลวงสองนะคะ วันนี้ชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ย แหลกเนี้ยลูกค้า จะมารับ นะคะ ก็จะมีแหลกตัวนี้แล้วก็มีตู้กลางแหลมสองใบนี้ซับเบสซื้อไปแล้ว จะเป็นซับเบสสิบสองนิ้วนะคะ ก็ซื้อไปแล้วแล้วก็จะเพิ่มกลางแหลมเบิ้ลหกนิ้วนะคะ ตอนนี้กลางแหลมเบิ้ลหกนิ้วเนี่ยเป็นโครงหล่อทั้งหมด ใช้ driver แล้วก็ power เนี่ยลูกค้าใช้ขับ sub หกร้อยวัตต์ ใช้ขับกลางแหลมก็หกร้อยวัตต์ แบรนด์ เอ็ม ซี นะคะ แบรนด์ เอ็ม ซี แล้วก็ pre cross ตัวเดียวเพิ่ม เอ ซี outlet ใช่ไหม อ่า เพิ่ม เอ ซี outlet หนึ่งตัว แล้วก็เพิ่ม rack อันหนึ่งธรรมดา rack ไม้อัดธรรมดา แล้วก็ สายสัญญาณสายคุณภาพที่เราเน้นย้ำอยู่เสมอบางท่านที่แวะ แวะมา เอฟ ซี เอ็ม ซี ก็จะเห็นแล้วบางครั้งลูกค้ามีเครื่องเสียงเดิมอยู่ ก็จะมาซื้อสายสัญญาณเพิ่ม มาซื้อสายลำโพงเพิ่ม สายสัญญาณคุณภาพที่หาซื้อไม่ได้ง่ายๆ ก็จะแวะมาที่ เอ็ม ซี นะคะ ก็ วันนี้ที่เรารีวิวเนี่ย อืม เราต้องการที่จะให้ทุกท่าน รับฟัง และรับชม หก นิ้วเบิ้ล <laughs> กับโครงปั๊ม สิบห้า นิ้ว ห้าร้อย วัตต์ของนาโนวา แล้วก็ สิบห้า นิ้วโครงหล่อ ของ เอ็ม ซี ดูซิว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเบส สิบแปด นิ้วแต่เรายังไม่พูดถึง เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ได้กลมกลืนกันและเหมาะสมอย่างลงตัวกับซับสิบแปด นิ้ว เชื่อมั่นแน่นอนว่า ทุกเสียงและก็ทุกชุดที่เราจัดเนี่ย เราทำด้วยงานคุณภาพ แล้วก็เป็นผลงานซึ่งลูกค้าให้คอมเมนต์กลับมาได้อย่าง ดีใจมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี เอ็ม ซี จริงๆ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย ที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเหล็บพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะเที่ยงลมป่วยพ่อรวยโปรดช่ วยชี้ทาง ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยจ้า
โอนาคชาสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอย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  ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยละเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินละตามธรรมะนาคต้องลดลา จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวสอมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไป เอ่ยเอ่ยเอ่ย จะจากกันไป ว่าใจแทบสิ้นละจากไปครองศีล เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็น ทุกวันละจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่ม ทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญพนาคจากไป สู่แสง
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้อีกสักนิดนึงว่าเครื่องเสียงทุกชุดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วนะคะ มันจะเป็นปัจจัยที่ห้าไปที่สามารถให้ ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมีความสุขสนุกสนาน หรือว่าผ่อนคลายอารมณ์ ในช่วงเศรษฐกิจ ที่ฝืดเคืองนะคะ ก็ทุกท่านไม่ต้อง กังวลใจ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเสียงโทรมานะคะ กรุงรับ แล้วก็พูดคุยด้วยความเป็นกันเอง ไม่ จะซื้อไม่ซื้อไม่ว่าก็คือขอให้แวะมาทักทายหรือว่าโทรมา ถ้ามีปัญหาเครื่องเสียงทุกอย่างเนี่ย ปัญหามันบางทีเนี่ยมันแค่เส้นผมบังภูเขา แค่สายสัญญาณเนี่ย บางทีเนี่ยมันคอกแคกคอกแคกเนี่ยก็ก็ ก็ถือว่ามันออกมาสัญญาณไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ เอฟ ซี ครอบครัวของ เอ็ม ซี ก็พร้อมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ